สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้วันที่สามนะครับเป็นวันเสาร์นะครับพาพี่น้องมาเลาะตลาดมื้อนี้ฝนตกแห้งนะครับอ่าฟ้าฝนตกแห้งนะครับแต่ว่าสีมาสำรวจนะครับ ว่ามื้อนี้มีอหย่างแน่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เจ้าแรกก็คือเห็ดเพาะเลยครับเห็ดเพาะขายเห็ดเพาะขายลูกเท่าไหร่ครับ ร้อยแปดสิบนะครับ อันนี้ปลายังครับเนี่ย ปลาปึงโลละ โลละร้อยครับ ร้อยหนึ่ง สามร้อยนะครับปลากดนะครับพี่น้องอันนี้ปลายังครับ ปลาปึงโลละร้อยยี่สิบ อ่าปลาเนื้ออ่อนละครับพี่น้อง โลละ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ กบแล้วก็ หอยอันนี้คืออย่างครับไข่บอก ไข่ปลาอย่างครับ ไข่ปลาตะเพียน ปลาไข่ผำ จะบาทครับปลาไข่ผำเนี่ย
ถุงนี้สามสิบบาทจ้ะถุงนู้นยี่สิบบาท
อันนี้ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทแกงไซยานางเนี่ยเนี่ยได้ถ้วยนึงเนี่ย ยี่สิบบาทยี่สิบบาทไอ้ปั้นนกมื้อนี้บ่มีบ่
บ่มีค่ะมื้อนี้
มื้อนี้มีข้าวเมา
มื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นเช้าบ่
จ้า
มันนกโลเท่าไหร่ครับ
โลละร้อยกว่าบาท
โลละร้อยกว่าบาทนะครับ มื้อนี้ยายมีข้าวเมา
จ้า
ข้าวเมานี่เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ่ยาย
จ้าข้าวเมาจิ้มเบิ่งค่ะจิ้ม
คือมีข้าวเมาย่ามเนี่ยเพิ่งดำหน้า
ข้าวเมาหน้าปัง
ข้าวเมาน้ำปั๊ม
นี่เด่นนี่นี่
เออเพิ่นเพิ่นเก็บไว้ดีเนาะนี่นี่นี่ อันนี้ยัง
เก็บไม่ไม่ก็จะ
สดๆเลยนะครับ
ครับ
โลเท่าไหร่ละย่ายข้าวเมา
โลสองร้อย
โลสองร้อย
จ้า
อายุถุงเขาโลจะบาทเออถุงจะบาทครับเนี่ย
ถุงละเก้าถุงละห้าสิบ
ถุงละเศร้าเอาไปเฮ็ดใจ
จ้า
ไอ้บักพร้าวเนาะ
บักข้าว
ห่วงมือนี่สามร้อยห้าสิบนะครับ จานนี้จานเท่าไหร่ครับ
จานละห้าสิบจานละร้อย
จานละห้าสิบแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้โลละสามร้อยห้าสิบนะครับ ใส่ขี้ให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับคนคนใส่ขี้ <laughs> ขอบคุณครับ เอฟ ซี ขายของอยู่ทั้งนั้นครับนี่ขายอย่างไรครับนั่น โอ้ <laughs> ของของของสวยของงามนะครับเฮ็ดยังครับเนี่ย
เอ็นลังแหล่ลูกจูมมัน
เฮ็ดนั่งแล
นี่บานมันคือตัวนี้ นี่เป็นจูมลูก
อันนี้จะช่วยถาดบาทแม่
ร้อยเดียวลูกร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทเนาะ
ใช่แม่ล้างเรียบร้อย
อืมล่างเรียบร้อยที่ซื้อยอดล่างนี่แหละไอ้ระหว่างเดี๋ยวเด้อระหว่างอันนี้
จ้า
กับอันนี้อันไหนแซ่บ
แซ่บคือกัน
เอาบอบอแบบถาม
อันเดียวกันลูก
ถามแบบบ่มีความรู้
อันเดียวกัน
อันเดียวกันบ่
แมน
เราอันนี้แหละครับเนี่ย
อันนี้ขมลูกขมไม่เอา
อันนี้ผมไม่เอาเนาะ
ไม่เอาลูกขม
อันนี้กับอันนี้อันเดียวกันอันนี้แหละครับคือแยกออกมา
อันนี้เพิงสะอันนี้เพิงท่ามลูกหาสี
ขมขมมาครับ
ไม่ลูกแกงรวมกันได้
เอาแกงรวมเอาเอารวมกันครับ ไอ้ถาดเท่าไหร่ครับนี่ถาดละ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอันนี้แหละครับเนี่ย
อันนี้แปดสิบบาท
แปดสิบบาท บอกำลังสงสัยว่าเตียวเห็ดปวกไปน้ำบ่อนะ
จับเห็ดปวกไปกินน้ำบ่ค่ะ
เออ เขาต้มใส่ยังครับเนี่ย
อันนี้ข้าวต้มพัดด้วยค่ะ
อุ้ยน่ารักน่ารัก เออเป็นผัดกล้วย สี่สี่อันที่บาท อ๋อคือถึงเนี่ย ไอ้ข้าวเหนียวน่ารักน่ารักครับ
อันละสองบาทห้าสิบ
เออเอา เอายี่สิบบาทครับเอายี่สิบบาท ร่วมมานี่ละเด้อเนี่ย นี่จะเป็นตรงนี้ครับ คำเดียว เอาหมดเลย
คำเดียวกับยายอยู่
ในสองในสองในสองคำในสองคำ แซ่บแซ่บ ขายทุกมือปะครับเนี่ย
ไม่ค่ะขายอาทิตย์ละครั้งพรุ่งนี้วันพระหนู
เอา อันนี้ด้วย
พรุ่งนี้วันพระ
อันนี้ด้วย
ทำไปตักบาตรพรุ่งนี้วันพระนะคะ
อ๋อก็คือ
อ๋อก็คือเฮ็ดเฮ็ดเกลือ
ทำทำเผื่อคนไปตักบาตร
อันอันเดียวกันว่ารุ่นเดียวกันป่ะ
อันเดียวกัน
แต่นี่จะมีกิมมิคคือว่ามันมีใบตองมันจะหอมนะครับ
อืม
อืมหอม เอานี่ ยี่เอานี่สิบบาท เอาแล้วอะไรก่อนลืม
สองบาท
อู้สิบบาท
อันนี้
เอาไปใส่บาตรด้วยสิ
เลยบอกหลาย สองบาท
อืม เอาไปใส่บาตรด้วย
มันคือขายดึกอะ
เอาไปใส่บาตรนำ
อืม เอาอีกเอาอีกเอาอีกสิบบาท อันนี้ล่ะ
อันนี้สี่สิบบาทขนมเทียนค่ะเป็นไส้หวานไส้เค็ม
คืออย่าง
อุ้ยขนมเทียน
ไต้หวัน
ไส้หวานจะเป็นมะพร้าวไส้เค็มจะเป็นถั่วเหลือง
เอาไต้หวันก่อน อุ้ยหากินยากเลยเนี่ยเพราะว่ามันเฮ็ดยาก แต่ว่าก็ดีคือน้ำมันบ่หลายครับ อืม มาเบิ่งใส่ก่อน นี่
ใส่มะพร้าว
โอ้ยหอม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  อืม แซ่บอันนี้แซ่บแห้ง แต่เข้มแต่เข้มบนสองตีนเพราะว่าแซ่บ เอาอันนี้ขายยังไงครับ
เสียงสิบเหมือนกันค่ะ
เรียนจิบเอานี้จิบอันนี้จิบ โอ้ยแซ่บทุกอย่างเลย นอกจากของอยู่ของกินแล้วก็มีของกินที่เป็นพื้นบ้านอีกนะครับเพราะว่าจะเป็นบักเขือเป็นหน่อไม้เป็นบักพริกนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้จะ อบอวบครับกระเฉดน้ำนะครับกระเฉดน้ำ หน่อไม้คุณแม่เราเผาแล้วก็ เอามาเคียนสดๆอยู่ตลาดเลยนะครับเนี่ย
ซื้อปลากระป๋องให้ยายหน่อย
อ่ะปลากับกบ
ซื้อปลากระป๋องให้
อ่า บักแตงยี่สิบบาท บักแตง เอาไป แกงใส่ไก่ไก่บ้านรอบนั้นซื้อไปว่าท่านว่าท่านแกง
ว่าท่านได้เฮ็ดหยังอยู่ไกลบ้าน
ขายหอยค่ะ
ขายหอยบ่
อ่าก็ขายบัวค่ะ
แม่ค้าขายหอย เจ้าบาท
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบบาท
จ้า
นี่นะครับ ผู้ใดมักกินหอยมานี่เด้อหอยหยังเนี่ยหอยหยังหอยเชอรี่
หอยจูบก็หอยเชอรี่จ้า จ้าก็หอยจูบตัวนั้นหอยขมกินแล้ว
หอยจูบนะครับ เออ เอาไปเฮ็ดหยังครับเนี่ย
จะไปแกงพวกหอยขมเฮ็ดได้หมดทุกอย่างค่ะ
แกงคั่วหอยขม
เหมือนไปเบิร์ดอยู่จ้ะ